Wouldn't recommend it, though. Had enough?
Fuck off. I can take this.
Of course you can, but I'm just getting started. You must be thinking this can't possibly hurt any worse. Oh, it can.
Enough! Enough!
It's not so bad, I promise.
Casely and gay.
สวัสดีครับ onesixthscale วันนี้นะครับผมหลังจากหายไปนานนะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ pre ของเล่นนะครับช่วงที่ผ่านมานะแล้วก็ของที่ pre ไว้ก็ไม่ค่อยออกนะฮะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับชุดผ้า1/6ครับคราวนี้ครับผมเป็น Triss Merigold นะครับผม จาก The Witcher ภาค 3 นะครับผม เป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะครับผมใครเป็นทีม Triss นะครับ มารวมกันทางนี้ได้เลยนะฮะ เป็นโรคแพ้สาวผมแดงนะครับผม ในที่สุดมันก็ออกชุดผ้า มาสักทีนะครับหลังจากที่ผมรอไม่ไหวต้องไป custom เองนะฮะเดี๋ยว ท้ายคลิปเนี่ยจะมีรูปให้ดูนะฮะ แต่ตอนนี้เรามาดูตัวนี้กันนะครับผมเป็นของค่าย SW Toy นะครับ ซึ่งค่ายเนี้ยหลังจากคือจากที่ผม ผ่านมือมาหลายตัวเนี่ย ไม่ค่อยหวังอะไรมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่างานมักจะไม่ค่อยดีนะฮะ โดยเฉพาะ body นะครับผมปวกเปียก แล้วก็ทรงไม่สวยแล้วก็ สีมักจะไม่ตรงกับหน้านะครับคือตัวอาจจะขาวหน้าอาจจะแดง หน้า ผิวไม่เท่ากันนะครับพูดง่ายๆนี่ครับผม Triss Merigold นะครับผม 14 of the Hill นะครับ ถ้าใครคุ้นๆเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมเหมือนรูปนี้มันคุ้นๆใช่ครับเขา เอาโพสต์นี้มาจากงานปั้น 1:4 ของ Prime One Studio นะ ซึ่งตัวนี้ผมก็มีนะครับเนี่ย อันนี้เขาก็ ก๊อปมันด้านๆเลยครับผมว่ามันก็ไม่ใช่งานลิขสิทธิ์นะครับ SW Toy เนี่ยเห็นไหม มันจะเขียนว่า Merigold the Fearless ใช่ไหมครับเขาจะไม่ได้ใช้ชื่อ ตรงๆนะเลี่ยงลิขสิทธิ์นะ นี่ครับเหมือนของ Prime One เป๊ะนะครับเพียงแต่ว่าไม่ใช่พวก เรซินนะฮะจะเป็นชุดผ้านะฮะ ด้านข้างนะครับด้านหลังนะครับก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างนะมีคัมภีร์มีเอฟเฟกต์เวทมนต์มีแก้วไวน์นะครับ มีไพ่เกวนนะครับเนี่ย มีมือสำรองมีสร้อยนะครับ แก้วไวน์นะถ้าใครจำได้นะครับก็มันจะมีฉากที่ เขาไป ปลอมตัวเข้าไปร่วมงาน คล้ายๆกับงานบอลครับแล้วก็ มีเมาเล็กน้อยนะครับผมถ้าเราเป็นเกรอลในช่วงนั้นแล้วเราฉวยโอกาสเนี่ยเราก็จะจีบเธอได้นะครับใน เขาวงกตนะครับ เป็นพุ่มไม้เขาวงกตอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ Henchmaid อ่ะ นะฮะ โอเค พูดมาเยอะแล้วมาดูของอะไรกันดีกว่านะครับ มันความรู้สึกมันกึ่งๆนะคือไม่คาดหวังแต่ก็คาดหวังครับผมเป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะผม ถึงขนาดซื้องานปั้นพรามวันให้ดูแล้วกัน มาแล้ว ดู ตัวฟิกเกอร์ก่อนนะครับ สำหรับหน้าเนี่ย จะเห็นว่ามันก๊อป ของพรามวันมาเลยนะครับเป๊ะๆเลยนะครับเนี่ย คือพรามวันเนี่ยข้อเสียเขาคือเขาจะบางทีเขาปั้นหน้ามันไม่เหมือนนะ แต่เนี้ย ก็เลยพอ SW Toy ก๊อปมาเนี่ยก็เลยก๊อป หน้าที่ไม่เหมือน มาอีกทีนะฮะเนี่ยสังเกตว่า มันจะไม่เหมือนทริสแต่มันจะเหมือนทริสของพรามวันนะแต่ไม่เหมือนในเกมมากนะ นี่ฮะแล้วก็เห็นไหมสังเกตว่า body ของค่ายนี้สีมันจะไม่เท่าตัวนะเนี่ยเห็นมันหน้ามันจะออก แดงๆนิดนึงแต่ว่าตัวมันจะสีซีดๆนะครับเนี่ย body กากมากนะฮะ สร้อยครับมีมาให้นะฮะ มีคราบสกปรกเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าใครซื้อมาแล้ว ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนหา body มาเปลี่ยนนะ นี่ฮะเหมือนทำวันเด๊ะๆนะฮะ เสื้อก็เป็นคล้ายๆกับหนังแก้วนะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ย คือนมนิ่มนะแต่ว่า ถ้าใครเล่นเกมมันจะรู้ว่าเสื้อเขาจะเข้ารูปนิดนึงครับแต่เสื้อนี่มันแบบมันหลวมๆนะฮะ กางเกงเป็นหนังครับนี่ตัดมาค่อนข้างดีนะใช้ได้เลยรองเท้าเพ้นมาสวยนะครับ ดูเป็นกึ่งๆหนังมีความเก่านะฮะอันนี้ก็เป็นหนังนะครับเนี่ย ผมว่าเสื้อผ้ามันตัดเย็บใช้ได้อยู่นะฮะ แต่กระเป๋านี่มันสีไม่นี่ไปหน่อยวะดูแบบ เหมือนของตามโรงเกลือไปหน่อยวะกระเป๋าเนี่ย ก็ ขยับได้ ตามที่เสื้อผ้ามาอำนวยนะครับนี่ฮะ ขายกได้เท่านี้ครับผมกางเกงลังนะครับ อุ้ย นึกว่าหักแค่หลุดนะครับ ติดยังไงวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮะต่อให้มันหักหรือมันอะไรก็เดี๋ยวผมกะจะเปลี่ยน body แล้ว body SW Toy แม่งห่วยฮะ นี่ฮะแค่นี้ก็หลุดแล้วเนี่ย อ้าวหลุด ไว้ก่อนแล้วกัน เสียเวลานะครับ มันต้องยัดกางเกงเข้าไปก่อนนะแล้วค่อย ดันเข้าไปนะ น่าจะได้ละ โอเค ก็ หน้าก็ปั้นมา สวยดีครับผมอาจจะไม่เหมือนในเกมมากนะฮะ แต่ก็ด้วยความที่ไม่มีค่ายไหนทำมาเนาะยังไงก็ต้องเอา ในไซส์1:6นะครับ นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์เวทนะครับผม คล้ายๆของเยนนิเฟอร์ที่ออกมาก่อนนะฮะมันก๊อปมาหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นเวทไฟนะครับผมทริสนี่เขาถนัดเวทไฟนะ ในเกมในฉากปกป้องป้องกันป้อมเคมอเฮนเนี่ย นางเรียกอุกกาบาตไฟลงมาเลยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นน้ำส้มนะครับ ไม่ก็ค็อกเทลนะ อันนี้เป็นไวน์นะ ก็จะมีฉากหนึ่งที่เธอดื่มไวน์ก็คือฉากจบของ ส่วนเสริม Blood and Wine นะครับผมถ้าเกิดเราจีบเธอตั้งแต่แรกเนี่ยเธอจะมาหาเราที่บ้านแล้วก็มานั่งจิบไวน์นะครับ อุ๊ยหล่น อันนี้ จะเป็นไพ่เกวนนะครับ เธอชอบตรงนี้นะมันให้ไพ่เกวนด้วย <laughs> เดี๋ยวดูสิมีอะไรบ้าง มันมีซิรินะครับมีเยนนิเฟอร์มีก็คือเป็นตัวละครหลักครับ เนี่ยฮะมีทริสมี เกรอลมีเอเรดินนะครับ ให้มา5ใบนะฮะ ขอบทองทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย แต่มันมีผิดอยู่นิดนึงนะครับเนี่ย ไอ้ด้านหลังการ์ดเนี่ยครับ มันเป็นการ์ดนิฟการ์ดนะครับเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันต้องเป็นพวก Northern Realm ไม่ก็ monster นะฮะ อันนี้ผิดนะครับ <laughs> ตรงลายตรงหลังการ์ดนะฮะ กลายเป็นอาทิตย์ทองคำนิฟการ์ดไปซะแล้วนะครับ แล้วก็ในถุงเนี่ยครับมันจะ ไม่รู้ในจอเห็นมันใช่ไหมมันจะเป็นเม็ดๆเนี่ยครับ เขาแถมมาให้ไว้สำรองนะครับมันคือนี่ครับ มันคือไอ้เม็ดๆตรงเสื้อเนี่ยครับมันอาจจะหลุดง่ายนะเขาก็เลยให้สำรองมานิดนึงนะ เอาไว้ซ่อมนะครับก็ถือว่าใส่ใจพอสมควรนะอันนี้ ใช้ได้เลยนะครับ มือสำรองนะครับให้มา3มือนะเป็นมือไล่เวทกับมือกำนะครับ อันนี้ก็เป็น คัมภีร์ spellbook นะครับกางไม่ได้นะฮะ เอาไว้เป็น prop สวยๆเท่ๆนะครับ มีแค่นี้ฮะ ด้านล่างไม่มีแล้ว ครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Triss Merigold นะครับ ก็ คือใครที่เก็บสาย Witcher มาแล้วไงก็ต้องซื้อนะฮะราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ถึงแม้ว่า body จะไม่ดีแต่ว่าการตัดเย็บการอะไรก็โอเคนะสวยดีฮะ มีไว้ให้มันครบๆนะครับแล้วก็ภาวนาให้ค่ายอื่นเอามาทำบ้างนะฮะ เนี่ยผมวันนี้ผมก็มาแอคท่าดูนะฮะ รองเท้าทำมาไม่ค่อยดีเมื่อกี้ผมพยายามจับยืนแล้ว มันยืนไม่ได้ครับผมส้นเท้ามันสั้นไปหน่อยนะฮะ เนี่ยก็เลยต้องใส่ไอ้ฐานหนีบไข่นะครับ อันนี้ครับกำลังไล่เวทไฟครับผมหนังสือไหมนะ กระเป๋าสะพายไอ้กระเป๋าคาดเอวนี่ก็แม่งได้ดูลงเกลือไปนิดนึงนะครับสีแม่งน่าจะเพ้นมาให้ดีกว่านี้นะ อันนี้ก็จับนั่งเก้าอี้จิบไวน์ชิวๆนะครับผมเก้าอี้นี่ไม่ได้แถมมานะผมเอามาจากที่กล่องอื่นนะ นี่ครับตรงเสื้อครับมันจะหลวมๆนิดนึงครับถ้าเป็นในเกมเนี่ยมันจะเข้ารูปไปนะฮะแบบเป็นนมเป็นนมเลยนะครับ อันนี้ก็จะดูหลวมๆนิดนึงนะถ้าเปลี่ยน body ไม่รู้ช่วยได้เปล่านะครับ ส่วนนี้ก็เนี่ยครับเป็นตัวที่ผม custom เองนะครับผม สั่ง paint หัวซื้อมาจาก eBay เป็นหัวเปล่าครับผมแล้วก็สั่ง paint หน้าทำผมนะฮะ ชุดนี้ก็สั่งตัดนะครับ ก็ หาผ้าสีทองๆไม่ได้เขาก็เลยให้เป็นผ้าหนังสีน้ำตาลแทนนะฮะ ก็สวยคนละแบบอย่างนี้แล้วกันนะ โอเคคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็รอดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ